ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกท่านที่ทำในด้านการเกษตร นะครับ จะเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลนะครับ ส่วนมากผมจะเน้นกันทั้งไม้ผลนะครับ แต่ไม้ดอกเมื่อเฮามีเฮาก็บำรุงได้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใส่ของพวก บูม 88 กับฮิวมิกพาร์ทอยู่เดียวนี้นะครับ เริ่มต้นเฮาจะใส่กันจังไดนะครับ คือนะครับ เริ่มต้นนี่ถ้าเฮาให้ เขาเริ่มถอดยอดออกมาเมื่อตัดแต่งแล้วนะครับ ถอดยอดออกมาเฮาจะให้ฮิวมิกพาร์ทก่อนนะครับ แต่บูมนี่เอาไปให้ที่หลังก็ได้นะครับ ให้ฮิวมิกพาร์ท ถ้าเฮาจะให้ทั้งดินเฮากับผสมกับปุ๋ยคอกเฮาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับฮิวมิกพาร์ทนี่นะครับ หรือจะฉีดทั้งใบจังซี่ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ เพราะว่าฮิวมิกพาร์ทนี่มันจะ ช่วยให้การเจริญเติบโตทั้งรากจะหากินอาหารได้ดีนะครับ ตัวนี้ถ้าให้เขานะครับ เมื่อรากออกหากินอาหารได้ดีต้นไม้เฮาก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ กับตัวนี้ตัวบูมนี่เฮาเอาใส่ตอนช่วงเขา ใหญ่ออกมาเริ่มติดดอกนี่ดีที่สุดครับ เพราะว่าเฮาจะ ทำให้ดอกนี่จะเป็นยาขวเหนียวนำเสริมนำนะครับ จะดอกจะบ่ ร่วงบ่ยังออกนะครับ การออกผลออกยังมันก็จะออกได้ดีนะครับ ตัวนี้คือบูม 88 นี่ครับ บัดต่อมาเฮาก็ใส่ควบกันไปเลยนะครับ เฮาจะเบิ่งของเฮานำว่าต้นไม้เฮาอุดมสมบูรณ์บ่ถ้าบ่อุดมสมบูรณ์เฮาก็ให้เขานะครับ เบิ่งบ่แม่นว่าเฮาจะให้หยุดว่าถึงอายุให้3มื้อให้เทื่อนึงหรือ7มื้อให้ถึงบ่ครับเฮาเบิ่งแต่ถ้าที่จริงแล้วให้ทุก10วันนี่แฮ่งดีครับ ดีที่สุดเลยนะครับ พี่น้องต้องเบิ่งอยู่ในจุดนี้ให้ดีนะครับ คือผมใส่อยู่คุมื้อนี้มันได้ผลดีนะครับ ผมจึงแนะนำพี่น้อง ชาวเกษตรกรให้ได้มีส่วนได้เอาไปลองใส่เบิ่งนะครับ ถ้าเป็นจังไดก็จังติดต่อหาผมนะครับ ดีบ่ดี มันบ่ดีมันเป็นจังซั่นจังซี่เป็นจังไดมาติดต่อหาผมนะครับ เบอร์โทรก็คงจะมีอยู่ในตัวนี้เดี๋ยวผมบอกใหม่อีกก็ได้นะครับ ตัวนี้ 085 ครับ 005 9776 ครับผมครับ โอเคครับสวัสดีครับ